ครับผม ก็ขอสวัสดี FC กล้วยหอมทองที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ก็มาเบิ่งการให้น้ำของทางสวนกล้วยหอมทองคิมเนาะครับเนาะ ถิ่นอีสาน ครับผม โอ้ เดือนเมษานี่มีผลต่อการเจริญเติบโตของกล้วยหลายครับ กล้วยหอมทองคิมนี่ก็คลาดเคลื่อน ผมคิดว่าน่าจะประมาณเกือบ 2 เดือนครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ย สิ้นเดือนมีนาก็บ่ได้ใส่ครับผม เดือนเมษา คันฝนบ่ตกนี่ผมก็บ่ได้ใส่อีกครับ <coughs> ผมบ่กล้าใส่ครับ ในลักษณะแบบนี้ อากาศแบบนี้ครับผม ซึ่ง โอ้ อากาศนี่โหดร้ายแฮงครับ โหดร้ายอีหลี มันร้อนแฮงเกินไปครับ เฮ็ดให้กล้วยของผมน่ะ บางต้นถึงกับไหม้ช็อกไปเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันข้างนอกครับ ว่าในลักษณะแบบเพิ่นร้อนแฮงเป็นแบบใด มันสิมีจุดจุดหนึ่งในมุมของสวนผมเนาะครับเนาะ พี่น้อง เพิ่นจะเป็นจุดที่ร้อนที่สุด ก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอิหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ในลักษณะที่ว่าต้นเพิ่นจะเหี่ยวใบไหม้แล้วก็ตายครับผม ซึ่งให้น้ำก็ให้แบบ ให้จั่งซี้นี่ล่ะครับนี่ ให้แบบอย่างหลาย ให้แบบอย่างอิ่มแบบนี้ล่ะครับ แต่ว่าก็บ่รอดครับผม ก็เสียไปประมาณ ผมนับเบิ่งก็ประมาณเกือบ 10 อยู่ดอกครับ <coughs> เกือบประมาณ 10 ต้นครับผม เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งครับนี่ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้เป็นส่วนที่ต้นมันใหญ่แล้ว อยู่ประมาณแถวเขตกลางสวนครับ ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าก็บ่เต็มที่เนาะครับเนาะ ก็ยังอันนั้นอยู่นะ ยังชะลออยู่ เพราะว่าเพิ่นได้ปุ๋ยบ่เต็มที่ <coughs> ส่วนที่ต้นใหญ่ก็บ่เต็มที่คือกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่าก้านเพิ่นจะอ่อนเนาะ ในต้นกล้วยนี่มีน้ำอยู่ประมาณ 70% นะครับ นอกนั้นก็เป็นใย ซึ่งน้ำกับใยผสมกันแล้วก็เจอความร้อน มันอ่อนครับ บัดเทื่อนี้อ่อนเปราะ ลมพัดค่อยๆ ก็หักครับผม หักเบิด ปลายกล้วยผม อ่อนครับผม อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝั่งพุ้นครับ ช่วงที่ว่าเพิ่นตายนะ อาการเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นบรรยากาศรอบนอกของสวนครับผม นี่คือว่าเป็นบรรยากาศรอบนอกของสวน ผมถ่ายตอนนี้เป็นตอนเช้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศรอบนอกของสวน นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุดที่รู้สึกว่ามันจะร้อนที่สุดครับผม ต้นกล้วยผม โอ้โห ไหม้เบิดเลย อ๋อ ได้ยินเสียงก็เป็นเสียงเครื่องปั่นน้ำเนาะครับเนาะ ก็สิหนวกหูแหน่นิดนึง <laughs> เป็นเสียงเครื่องปั่นน้ำ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ นี่ก็ยังได้อยู่เด้ครับ นี่ แต่มาเบิ่งต้นที่เพิ่นเสียเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ต้นกล้วยคือต้นกล้วยเสีย มันจะมีสามต้น นี่ครับ ผมก็สู้บ่ได้ครับ สู้ร้อนบ่ได้อีหลี เบิ่งครับผมนี่ นี่ มีแต่ฮอยน้ำ ผมให้น้ำก็ให้หลายครับผม แต่ว่าก็บ่รอดครับ บ่เจริญเติบโต แล้วก็ใบไหม้ ค่อยๆ ตายไปเรื่อยๆ ครับ <coughs> จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ร้อนที่สุดครับ ในสวน สู้แล้วครับ แต่ว่าสู้บ่ไหว <laughs> ก็เรียบร้อยครับผมเนาะ ต้นนี้ก็ คันฝนบ่ตกอีกประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือจั่งสิบ่รอดดอกครับ ในโซนนี้ นี่ครับ โอ้ย การตัดไม้ทำลายป่านี่ มีผลหลายครับ กับเรื่องความร้อน อุณหภูมิของโลกครับผม ซึ่งภาคอีสานของเรานี่ร้อนก็ร้อนบ่คือหมู่บัดนี้ ร้อนแบบไหม้ๆ ครับผม ร้อนแบบไหม้ๆ ร้อนแบบลวกๆ <coughs> นี่ครับ โซนข้างในก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ โซนข้างในก็ถือว่าใช้ได้โอเค แต่ว่าโซนข้างนอกในจุดนี้นี่ มันสิเป็นวงอยู่ประมาณเกือบ 5 คูณ 5 พู้นล่ะครับ ร้อนแฮงครับผม ร้อนจนแบบ โอ้โห พืชบ่สามารถเจริญเติบโตได้ แล้วก็ไหม้เบิดเลยครับ ให้น้ำก็ให้หด ให้คักอยู่เด้ครับ น้ำช่วงนี้ผมก็ให้แต่ตอนกลางคืนครับ ให้ตอนเว็นบ่ได้ ให้ตอนเว็นนี่เสี่ยงต้นกล้วยตายเนาะครับเนาะ ฝากเลยเด้อครับเด้อ คันให้ตอนกลางเว็นนี่ ตอนกลางวันนี่คือว่ามีโอกาสต้นกล้วยเฮาตายได้ครับ เพราะหยังบ่ติ อากาศมันร้อนแฮงครับผม มันลวก เข้าใจเนาะครับเนาะ เวลาน้ำเจอความร้อน น้ำเจอความร้อนนี่ แล้วก็ร้อนแบบบ้านเฮานี่ร้อนบ่คือหมู่ ร้อนแบบลวกๆ ครับผม มันลวก มันก็สิไหม้ เอาล่ะครับ ต้นกล้วยก็สิเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เข้ามาในป่ากล้วย เบิ่งครับผม โซนนี้ก็ถือว่าโอเค ยังโอเคอยู่ครับ โซนนี้คือว่าให้น้ำ ก็ถือว่าเป็นโซนที่บ่ค่อยร้อนปานใด บ่คือข้างนอก ข้างนอกตัวริมนั่นน่ะร้อนแฮงครับผมนี่ ครับ ก็เบิ่งกันไปครับเนาะ ว่าสิเป็นในลักษณะแบบใดอีกครับ ผมรอแต่ฝนเท่านั้นครับ รอฝนมาจักสองเทื่อ ใส่ปุ๋ย เร่งๆ ใส่อีกครับผม เร่งใส่ปุ๋ยก็คือจั่งสิบ่โดนปานใดครับ ก็คือจั่งสิได้ออกหน่วยออกปลีอยู่ครับ เบิ่งพี่น้อง มันร้อนหลาย เบิ่งครับนะ หักเบิด กล้วย ก้านกล้วยงามๆ ครับผม <coughs> ก็ฝาก FC เนาะครับเนาะ ผู้ใดมีข้อมูลดีๆ ช่วงนี้ก็ซอยบอกแจ้งแถลงไขแหน่เนาะครับเนาะ เราต้องซอยกันครับ ผมย้ำเสมอครับผมว่าเรื่องการช่วยเหลือกันเนาะครับเนาะ กับพี่น้องเกษตรกรนี่ ผู้ใดมีข้อมูลดีๆ อิหยังกะซอยแจ้งซอยหยังกันครับ เราต้องซอยกันครับ ซั้นมันปัญหาทุกอย่างเนาะครับเนาะ คนเดียวมันสู้หลายคนบ่ได้ดอกครับ หลายคนซอยกันแก้ปัญหา ค่อยเว้าค่อยจากันครับเนาะ เป็นอาชีพได้ครับ การปลูกกล้วยหอมทองนี่ เราต้องวางแผนการตลาดดีๆ ครับผม เนาะ บ่ต้องปลูกหลาย ปลูกแค่จัก เริ่มแรกจัก 10 20 หน่อก่อนครับ ปลูกเพื่อเป็นแนวทาง ปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อนครับผม <coughs> โอ้ เมื่อวานนี่ ผมรับสายโทรศัพท์ประมาณหกเจ็ดสายครับเนาะ บ่เคยรับหลายปานนั้นหรอกครับ บางเทื่อก็แค่หนึ่ง สอง สาม ก็หยุดแล้ว เมื่อวานนี้รับโทรศัพท์อยู่หกเจ็ดสายครับผม เรื่องการจองหน่อ โอ้ย จองหน่อนี่มันขาด ผมขอแจ้งการคลาดเคลื่อนแหน่เนาะครับเนาะ เมษานี่บ่ทันครับ พฤษภา พฤษภาก็คือสิบ่ทันครับผม <coughs> เพราะว่ากล้วยผมหยุดชะงักไปเกือบ 2 เดือน ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ก็สิล่าช้าแหน่ครับ <coughs> ก็ฝากเนาะครับเนาะ ฝากไว้แหน่ว่ามันก็สิล่าช้าแหน่ เพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆ อย่างครับผม ด้วยปัจจัยทางอากาศ หลักๆ ก็คือว่าทางอากาศนี่แหละครับ <coughs> เฮ็ดให้ต้นกล้วยเฮาบ่เต็มที่นั่นนะ บ่เจริญเติบโตเต็มที่ เฮ็ดให้คลาดเคลื่อน ปุ๋ยผมก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าหยัง ใส่ไปแล้วผมย้านต้นกล้วยผมตายครับผม นี่ครับผม เข้ามาในโซนที่แบบว่า อันนี้เป็นตกเครือ ตกเครือตกหวี ก็รอครับผม รอก็โอเคครับ ก็คือว่ามีการจองเครือจองหยังกันไว้เบิดแล้วครับ ก็ถือว่าผมก็สบายใจในจุดจุดหนึ่งละ ว่าสามารถสิขายกล้วยได้ ขั้นแรกก็ลองไปถามตลาดแถวบ้านเบิ่งครับ ในแผงผลไม้เบิ่งนั่นนะ เขาซื้อเขาขายแบบใดครับผม เพื่อเป็นแนวทางของเฮาหลายๆ คนเนาะครับเนาะ ในการสิเฮ็ดกล้วยหอมทองออกสู่ตลาด <coughs> แต่ว่าในการเฮ็ดเฮาก็ต้องเบิ่งของเฮานำเด้ครับ ว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วบ่ หน่วยน้อยๆ จ่อยๆ เพิ่นก็บ่เอาเด้ครับ เพิ่นก็เน้นเนาะ เน้นงาม นี่ครับ แปดหวีครับผม ไผบ่เชื่อมาเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เจ็ดครับผม อันนี้เฮ็ดได้อีหลีครับ ไผบ่เชื่อก็มาเบิ่งได้ครับ เฮ็ดได้อีหลี ผมอยู่ห้วยทับทัน ศรีสะเกษครับ อันนี้ก็ขาด คอขาดครับ เรียบร้อย <laughs> อากาศร้อนหลาย อันนี้ค้ำสองเลยครับ มัดค้ำสองไปเลยครับ ค้ำหน้าค้ำหลัง มัดกันไว้เลยครับ ย้านเพิ่นขาดอีก เราต้องอุ้มเครือเพิ่นไว้ บ่อุ้มบ่ได้ครับ โอกาสขาดหลาย เพราะอากาศมันร้อนแฮง บ่ฮู้ว่ามันสิร้อนฮอดมื้อใดครับผม ให้น้ำก็ให้แบบเต็มที่ไปหลายเลยครับ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดครับผมนี่ ประมาณเจ็ดหวี ก็ถือว่าโอเคครับ สุดยอด จั่งใดก็ฝากเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิมถิ่นอีสานแหน่เด้อครับเด้อ เรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองครับ ผมก็ยังสิสู้ต่อไปครับผม ก็สู้ต่อไปครับว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ เนาะ เฮาได้มาทางนี้แล้ว เบิ่งครับ นี่กล้วยนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะพร้อมตัดแล้วครับ ตัดออกตลาดครับผมเนาะ <coughs> ช่วงนี้ก็พอได้อยู่ครับช่วงนี้ ผมบอกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละประมาณจัก 10 กว่าหวีเนาะ คันคิดเป็นหวีก็ 10 กว่าหวีก็โอเคครับ อาทิตย์ละ 10 กว่า กล้วยผมมันก็อยู่ในระดับส่ำนี้เนาะครับเนาะ มันก็บ่ทันหลายปานใด ก็ยังวนยังเวียนอยู่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ในจุดนี้ก็ถือว่าก็ยังได้เรื่อยๆ อยู่ครับ ยังไปได้อยู่เนาะ กล้วยสิพร้อมตัดอีกประมาณอยู่สี่เครือ นี่ครับ <coughs> มันบ่แม่น ในกล้องอาจจะเบิ่งว่าน้อย แต่ว่ามันบ่น้อยครับ มันใหญ่อยู่ ก็หวีหนึ่งก็ 3 โลกว่าอยู่ดอกครับ ในสภาพแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะโชว์อันกล้วยยักษ์ผมครับ นี่เครือนี่ มันเบิ่งไกลมันอาจจะเบิ่งบ่ค่อยรู้ครับ เพราะว่ากล้องบ่ค่อยดีปานใด เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวตัดมื้อใดเดี๋ยวผมสิโชว์ครับ เอ้า ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวกล้วยหอมทองเฮาครับ <coughs> อันใดที่ผมฮู้ผมก็จะบอกครับเนาะ ปัญหาหยังต่างๆ ย้ำเรื่องหน่อนะครับ เรื่องหน่อใจเย็นก่อนเด้อ เรื่องหน่อ เดี๋ยวพร้อมมื้อใด แล้วจะบอกครับ <laughs> ช่วงนี้ก็อันนั้นไปก่อนครับผม ช่วงนี้ก็ขอพักไปก่อน เพราะว่ายังบ่ทันพร้อมครับ ยังเช็คอยู่ว่า ตัดเครือตัดหยังแล้วก็สิเช็คอยู่ว่ามันสิเกิดโรคเกิดหยังบ่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับการลงทุน ผมก็บ่อยากเฮ็ดให้พี่น้องต้องมาเสียใจเนาะครับเนาะ ว่าให้มันออกจากผมแล้วมันเต็มที่ไปเลยครับ ก็คือว่ามันสิ ถามว่ามันสิเกิด สามารถออกจากผมแล้วว่าผมเฮ็ดเต็มที่แล้วมันสิสามารถเกิดโรคได้บ่ สามารถเกิดได้ครับ มันบ่ 100% ครับ เพราะว่าหยัง ดินบ้านเฮามันสิบ่คือกันเนาะครับเนาะ ดินทางผมกับดินทางลูกค้าอาจจะบ่คือกัน ในลักษณะแบบใด ปัจจัยหลายๆ อย่างครับผม เอ้า เดี๋ยวจั่งค่อยเว้าค่อยว่ากันครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่มีสาระความรู้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะครับเนาะ คิม ถิ่นอีสานก็บ่มีหยังครับ มีแต่เรื่องราวของกล้วยหอมทองนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็อยู่แต่ในสวนครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ